ยูสุ รับแขกหน่อย นานๆจะเอามาอวดนะแฮ่แฮ่ นี่มองกล้องกันมองกล้องก่อนคนสวย มองกล้องกันมองกล้องกัน น่ารักไหมอ่ะ ที่บ้านบ้านนี้เลี้ยงหมาใช่ป่ะแล้วหมาเพิ่งตายส่วนบ้านนู้นเลี้ยงแมวนี่สองตัว แต่หมากับแมวอยู่กันไม่ได้เนาะ วันนี้ยูสุน่ารักมาเยี่ยมคิดถึงไงไม่ได้ไปที่นู่นเขาก็เอามาเยี่ยมที่นี่ ยูสุนี่เธอทำเป็นไม่เคยเจอกัน น่ารัก ถ้าไม่รักพี่บอยพี่บอยไม่เอาของดีของอร่อยมาให้กินนะ แน่แน่เห็นไหมเห็นไหมพอพูดเรื่องของกินหางกระดิกเลย แน่แน่อืม พี่บอยวันนี้มีของอร่อยมาให้ยูสุ ยูสุ เห็นไหมพอพูดถึงของกินนะหางกระดิกจุ๊กจุ๊ก นี่พี่บอยซื้อของมาให้มาดูดูดู ยูสุดูนี่ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยว้ายมันเป็นอย่างเงี้ยนี่ ซื้อมา อาหารแมวซิลเวอร์เธอรู้จักกันบ้าง ซื้อมา มีสี่รส ซื้อมาเยอะเลย อาหารแมวซิลเวอร์สำหรับแมว เป็นอาหารเกรดพรีเมียมนะคะ มีสี่รสชาติ จืด จืดจืดจืดนี่ เขาจะแบบว่ามีลักษณะเอามาให้บริการน้องแมวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หลายๆแบบใช่ไหม มีแบบโตเต็มวัยแมวแมวที่เลี้ยงในบ้านแมวที่อ้วนคุมอาหารแมวที่ดูแลสุขภาพแมวอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกกลิ่นหอมปกติอะพี่บอยอะ ให้เขาทานอันนี้อยู่แล้วที่บ้านพี่บอยจะให้ทานอาหารแมวตัวนี้อยู่แล้ว แล้วเขาก็จะมีประเภทแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอาหารเปียกด้วย อาหารเปียกนึกออกปะเขาจะมีอ่ะแล้วก็ อาหารเม็ดด้วยนะคะ ขนสวยเลย วันนี้วันนี้ ที่ ต้องซื้อมาเยอะนี่ซื้อมาข้างนอกอีกนะเพราะอะไร ลุ้นไปฮังการียิ่งซื้อเยอะโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวยุโรปก็มีเยอะแล้วยิ่งซื้อเยอะมันไม่เสียเราใช้อยู่แล้วเราซื้อเราก็ลุ้นโอกาสหนึ่งได้ไปเที่ยวฮังการีเที่ยวยุโรป มันคือ the best เพราะฉะนั้นนะคะใครที่ เลี้ยงแมว บางบ้านเลี้ยงห้าบางบ้านเลี้ยงแปดตัว ซื้อไว้เลยนะคะการที่ซื้อเยอะใช้คำว่าซื้อซื้อเก็บไว้อะ ก็ได้ของเยอะด้วยได้ของถูกด้วยได้ของดีด้วยและได้มีโอกาสไปเที่ยวยุโรปด้วยอยากให้อุดหนุนเลยนะคะอาหารแมวซิลเวอร์ค่ะอาหารแมวเกรดพรีเมียมที่คนรักแมวคนเลี้ยงแมวคน love แมวต้องซื้อเลยต้องซื้อเก็บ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 ฮังการีก็คือ ยุโรปตะวันออกซึ่งก็จะมีอารยธรรมวัฒนธรรมสวยๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่น่ารักมาก บอกเลยนะคะ บ้านพี่บอยเลี้ยงแมวขนสวยไหมเมื่อกี้ ที่ขนสวยเพราะนี่เลยค่ะ Silver Silver ตัวนี้เลย อาหารแมวที่มีโภชนาการครบถ้วนแน่ มีสี่รสอ่ะให้ดู เวลาไปต่างจังหวัดก็พกไปมันสะดวกเธอ เดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงแมวกันเยอะใช่ไหมบ้านพี่บอยเนี่ย มีบ้านมีหลายหลังเนาะหลังหนึ่งอยู่กับแม่เลี้ยงแมว หลังนี้ตัวเองอยู่เลี้ยงหมา แต่ตอนนี้หมาตาย หลานก็กลัวเหงา เอาแมวมาให้เลี้ยงด้วย เอาแมวกลับมาให้ดูต่อ ไม่เป็นไรก็ เป็นคนสวยรักสัตว์อะค่ะ ฝากไว้นะคะ อาหารแมวคุณภาพดีเกรดพรีเมียม นี่อยู่ในตลาดอยู่ในที่เป็นที่รู้จักอะของคนที่เลี้ยงน้องแมวมานานแล้วนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ Silver ค่ะ อาหารแมวเกรดพรีเมียมที่บ้านพี่บอยเลือกใช้เลือกให้น้องแมวที่เรารักทานตลอดเวลา บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูคลิปนี้นะเธอ ใครเลี้ยงแมวฝากอุดหนุนเลย ดี Silver สวัสดีค่ะ